สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้เกรซจะมาทำขนมทาร์ตไข่กันค่ะ เริ่มเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมี ไข่แดงเบอร์สามสี่ฟอง เกลือนิดหน่อยกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา น้ำผึ้งยี่สิบกรัม นมหกสิบมิลลิลิตร เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ไข่แดงไข่แดงกันก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปที่วานิลา
Okay.
แล้วก็ใส่วานิลาค่ะ กับเกลือ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ
Okay.
แล้วก็ใส่นมค่ะ
Okay.
แล้วก็ตีค่ะ ตีไข่ให้แตกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อมันได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราพักมันไว้ก่อนค่ะ
Okay.
แล้วเราก็จะมาทำทำทาร์ตแป้งขนมปังที่อยู่ในทาร์ตค่ะ และเราต้องทำให้มันแบนค่ะ เมื่อมันแบนแล้ว เดี๋ยวเราเอาถ้วยมากดเป็นที่พิมพ์ค่ะ กดแรงๆเลยค่ะ และเราก็จะตัดค่ะ ตัดตามรอยที่เรากด เอาถ้วยกดไว้เลยค่ะ และเราก็จะเอาวงกลมใต้ถ้วยมากดตรงกลางค่ะ ต้องให้มันอยู่กลางๆค่ะ ได้กลางแล้วเราก็กดค่ะ นี่ และเราก็ต้องตัดขอบๆนะคะ ให้มันเป็นซี่ เมื่อเราได้แล้วเราก็มาใส่ในถ้วยกันค่ะ มันก็จะมาเป็นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
Okay.
เมื่อเราทำขนมปังที่อยู่ในถ้วยแบบนี้ ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราเอาไข่มาใส่ในถ้วยกันค่ะ เมื่อเราตักใส่ถ้วยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบ นาทีกันค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อืม กรอบๆ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องเกรซด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ยาฮู